คุณพ่อคุณแม่อายุ หกสิบ กว่าแล้ว เอาเงินไปซื้ออพาร์ตเมนต์หลังหนึ่ง แล้วก็ทำการรีโนเวทปล่อยเช่าต่อ อยากทราบว่าเราควรวางระบบภาษีแต่เนิ่นๆอย่างไรดี รายได้ของขวัญ วี เจ สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริงเท่านั้นหรือคะ อย่างค่าเสื้อผ้าเครื่องสำอางค่าสถานที่ ไม่ได้เก็บข้อมูลไว้สามารถหักได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่อายุ หกสิบ กว่าแล้ว เอาเงินไปซื้ออพาร์ตเมนต์หลังหนึ่ง แล้วก็ทำการรีโนเวทปล่อยเช่าต่อ จะสอบถามว่า ท่านไม่มีความรู้ภาษีเลยนะครับ อยากทราบว่าเราควรวางระบบภาษีแต่เนิ่นๆอย่างไรดี ต้องแจ้งยื่นยังไงนะครับ เป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลดีกว่านะครับ ถ้าทำอพาร์ตเมนต์หลังเดียวนะครับ ไม่ต้องวางแผนภาษีอะไรนะครับ ก็ให้บุคคลนี่แหละเช่าไปนะครับเช่าไปแล้วก็ไปยื่นเสียภาษี ผมคิดว่านะ ด้วยคุณแม่คุณพ่ออายุ หกสิบ แล้วเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีภาระภาษี ยกเว้นว่า คือต้องดูอีกเรื่องหนึ่งว่าอพาร์ตเมนต์เนี้ยนะครับ มีการให้เช่าเดือนละเท่าไหร่นะครับ ถ้าให้เช่า เดือนหนึ่ง นะครับ ไม่เกิน สามหมื่น บาทเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีภาระภาษีต้องเสีย แต่ถ้าเกิน สามหมื่น บาทก็ต้องเลือกนะครับ ว่าเราจะเสียภาษี โดยเขาเรียกว่าหักค่าใช้จ่ายเหมาหรือค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับ ค่าใช้จ่ายเหมาก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าค่าใช้จ่ายตามจริงก็เก็บ นะครับ ในเรื่องของเอกสารรีโนเวทไว้แล้วก็มาหักนะครับ ในรูปของ ค่าเสื่อมราคาได้นะครับ อันนี้ก็ต้องมีรายละเอียดที่มากกว่านี้นะครับ แต่เบื้องต้นผมสันนิษฐานว่า แทบไม่ต้องวางแผนภาษีเลยนะครับ ถ้าหลังเดียวนะ แต่ถ้าหลายหลังค่อยดูรายได้นะครับ เจอคลิปอาจารย์พูดถึงงาน วี เจ แล้วมีประโยชน์มากๆ อยากนำไปแชร์ต่อเพื่อนๆน้องๆ รายได้ของขวัญ วี เจ สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริงเท่านั้นหรือคะ อย่างค่าเสื้อผ้าเครื่องสำอางค่าสถานที่ ไม่ได้เก็บข้อมูลไว้สามารถหักได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ <coughs> รายได้ สี่สิบ วงเล็บแปดเนี่ยนะครับ ก็จะหักได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หักเหมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะ วี เจ ก็เป็นเงินได้ สี่สิบ วงเล็บแปด นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บข้อมูลเก็บเอกสารไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าเสื้อผ้าค่าเครื่องสำอางนะครับ ค่าน้ำมันที่เดินทางไปเนี่ยถือว่าเป็นรายจ่ายที่หักตามจริงก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่เราเก็บเอกสารไว้ครบถ้วนเพียงพอแค่ไหนนะครับ แล้วถ้าเกิดคำนวณแล้ว หักค่าใช้จ่ายตามจริงเนี่ยมันได้น้อยกว่าหักเหมาก็ไปเลือกหักเหมา แต่ถ้าเกิดหักค่าใช้จ่ายเหมาได้มากกว่าไอ้หักค่าใช้จ่ายตามจริงได้มากกว่าก็หักค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าปีนี้หักค่าใช้จ่ายเหมาได้มากกว่าตามจริง แต่ปีหน้าหักค่าใช้จ่ายตามจริงได้มากกว่า เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ วิธีการคิดค่าใช้จ่ายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบครับคุณสาย